สวัสดีครับ วันนี้พี่เอพาเพื่อนๆมาชมอีกคัน นะคะว่า คันนี้เตรียมส่งมอบ กับแคมเปญสุดพิเศษ มาดูกันว่า เจ้า Xpander Cross คันนี้ สวยงามขนาดไหนนะครับ สีตัวนี้จะเป็นสีใหม่นะครับสำหรับเจ้า Xpander Cross จะเป็นสีเขียวนะครับ สีมาใหม่เลยตัวนี้ ดูจาก การดีไซน์ออกแบบนะครับ ค่อนข้างที่จะบึกบึนมากขึ้นนะครับ กับเจ้าตัว Xpander Cross ตัวนี้นะครับ ก็ หลักๆเลยเดี๋ยวพี่เอพามาชมความพิเศษของเจ้า Xpander Cross ของเรากันนะครับ Xpander Cross ของเราตัวนี้นะครับ การออกแบบกระจังหน้าใหม่นะครับ มีความบึกบึนมากขึ้นนะครับโคมไฟหน้าก็จะเป็นแบบ โปรเจคเตอร์ LED เลยนะครับ ซึ่งจะมี โปรเจคเตอร์เลนถึง 3 ลูกนะครับ แล้วก็ Reflect LED 2 ลูกนะครับ นี่ก็คือความพิเศษของเขา ดูจากด้านหน้าแล้วสวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวพี่เอพามาดูด้านข้างกันนะครับว่าเจ้า New Xpander Cross ของเรา ออกแบบดีไซน์มาเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนด้านข้างรถนะครับ ด้านข้างรถดูจากมิติตัวรถแล้วนะครับล้อเป็นตัวใหม่นะครับ เป็นอลลอย 17 นิ้วนะครับ เป็นสี two-tone นะครับ สี two-tone ก้าน แฉกออกแบบใหม่เลยนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อจะมีความ smooth กับตัวรถมากขึ้นนะครับ ก็ จะแนบเข้ากับตัวรถสนิทดูสมส่วนนะครับ กับยางที่เราใส่มานะครับ แล้วหลังคานะครับ เดิมๆจากโรงงาน ตัวนี้แข็งแรงนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ กับเจ้า New Xpander Cross นะครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างนะครับ ด้านท้ายก็จะมีเสาอากาศครีบฉลามครับ ก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ไฟท้ายใหม่เป็น T-shape ครับT-shape สวยงามเลย แล้วก็ แผ่นทับทิมสะท้อนแสงนะครับ แผ่นทับทิมสะท้อนแสงเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในเวลาค่ำคืนมากขึ้นนะครับ ไปดูกันว่าวันนี้พี่เอมีแคมเปญพิเศษอะไรเพิ่มเติมกับเจ้า New Xpander Cross นะครับ สำหรับเจ้า New Xpander Cross คันนี้นะครับ วันนี้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสนใจที่กำลังมองหานะครับ คันนี้ออกรถเริ่มต้นที่ 19,000 บาทนะครับเพื่อนๆ 19,000 บาทพี่เอพาชมก็คือได้ตามนี้เลย ลูก เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นสีไหนอะไรยังไงนะครับสีเขียวตัวนี้เป็นสีเขียวมาใหม่พิเศษนะครับมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของสีเพิ่มมา 10,000 บาทราคาตัวรถก็จะอยู่ที่ 956,000 บาทนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง1บาทเพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ แคมเปญนี้นะครับ 19,000 บาทสามารถออกได้สำหรับกลุ่มลูกค้าพนักงานบริษัทอะไรพวกนี้สามารถออกได้สบายๆเลยนะครับสำหรับ หรือเพื่อนๆคนไหนครับที่สนใจนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับดอกเบี้ยพิเศษพี่เอก็มีให้นะครับตัวนี้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 1.99 นะครับ 1.99 สำหรับเพื่อนๆที่เป็นพนักงานบริษัทหรือข้าราชการนะครับเรามีสิทธิพิเศษอะไรมากมายที่ พร้อมที่จะนำเสนอนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆได้แคมเปญที่ดีที่สุดสำหรับพี่เอนะครับ ยังไงก็ ฝาก Xpander Cross คันนี้นะครับไว้ใน ใจของเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังมองหานะครับขอให้เราเป็นหนึ่งในตัวเลือกยังไงพี่เอขอฝากให้เพื่อนๆนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังให้พี่เอด้วยนะครับแล้วพี่เอ แคมเปญดีๆแบบนี้ออกมาเพื่อน ได้ชมบ่อยๆนะครับมีคลิป ดีๆให้เพื่อนได้ชมบ่อยๆเพื่ออัปเดตในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะครับสำหรับวันนี้พี่เอขอตัวก่อน แล้ว ครับสวัสดีครับผม